รังสีใดๆนะครับหนึ่งตกกระทบ นูนนะครับกระจกนูนนะฮะโดยแนวรังสีขนานกับแกนมุขสำคัญ และอยู่ห่างจากแกนมุขสำคัญเท่ากับ b นะครับถ้ารังสี สะท้อนจาก กระจกทำมุม 120 องศากับแนวเดิมเนี่ยนะครับกับแนวรังสีเดิมเนี่ย รัศมีความโค้งกระจกเท่าใดก็ถามหารัศมีนะครับ ซึ่งรัศมีความโค้งของกระจกเนี่ยคุณก็ต้องรู้นะฮะ ก็เป็นลักษณะนี้ นะ อ่า ทีนี้เราจะหา R เนี่ย เราจะหาอย่างไรฮะ เราจะหาอย่างไร คือรู้อย่างนี้ฮะรู้อย่างนี้ คือถ้าคุณวัด B มาอย่างนี้ นี่คือ B ใช่ไหมบางคนพอมีแนวทางแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเงี้ยเก็ตเลย นะเราก็ต้องหามุมตรงนี้ถูกไหมฮะ มุมตรงนี้ให้ได้ มุมสีมุมเนี้ย ให้เป็นมุม อะไรดีวะ ให้เป็นมุมอัลฟาเลยแล้วกัน อัลฟา มุมอัลฟา ครับทีนี้เราจะหามุมอัลฟาเราหาไงฮะคุณก็วัดอย่างนี้มาก่อน นะครับ อันนี้คือเราต้องวิเคราะห์โจทย์ว่า ต้องทำยังไงนะฮะ นี่ มุมอัลฟาเนี่ยนะครับถ้ามุมเนี่ยลักษณะที่มันตรงอะไรตรงข้ามกันเนี่ยถ้าคุณเรียนคณิตศาสตร์มาอย่างดีเนี่ย แต่เขาเรียกว่ามุมตรงข้ามมันต้องเท่ากันนะฮะ ในขีดเขตแบ่งเดียวกัน นะ ต้องเท่ากัน ถ้าตัวนี้เป็นอัลฟา ตัวนี้นะครับก็ต้องย่อมเป็น L อะไร อัลฟาด้วยคุณดูดีๆนะ อัลฟา รู้แค่นี้ครับรู้แค่นี้ ทีนี้ลุยครับอันนี้คืออธิบายแบบหลักคณิตศาสตร์ เจ้าต้องได้ นะเจ้าต้องได้ นะครับต่อไปอธิบายหลักนะครับฟิสิกส์บ้างหลักฟิสิกส์คือหลักฟิสิกส์คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ในการตกกระทบเนี่ย มันก็ต้องมี รังสีตกกระทบ ซึ่งรังสีตกกระทบนะครับ รังสีตกกระทบก็คือแนวนี้ เห็นหัวลูกศรไหมโจทย์ชี้ให้ไปอยู่นะฮะเนี่ย แนวนี้นี่คือแนวรังสีตกกระทบ อันนี้คือเส้นรังสีตกกระทบ นะส่วนเส้นรังสีสะท้อนเนี่ยนะก็คือเส้นนี้ นี่คือเส้นแนวรังสีสะท้อน คือเส้นสีเหลือง หัวลูกศรเขียวที่ผมใส่เข้าไป อันนี้เนี่ย สื่อถึงอะไร สื่อถึงอะไร คุณจำเส้น normal front ที่คุณพากันจำได้ไหม คือตอนม.5 ที่เรียนเรื่องเนี้ย นี่ อันนี้คือ normal front ไม่ใช่ normal front พูดผิด normal line นะฮะ ก็คือเส้นปกติเนี่ย ก็จะเกิดการตกกระทบปึ้งเข้าไปนะเอาสีที่มันชัดๆหน่อยนะฮะ เกิดการตกกระทบนี้ไป พอเกิดกระทบก็จะเกิดการสะท้อนขึ้นไปครับ ซึ่งมุมที่มันกระทำกับตัวเนี้ยต้องเท่ากัน เซตา1กับเซตา2ต้องเท่ากัน ดังนั้นเซตา1เท่ากับเซตา2ซึ่งก็จะต้องมีอะไรฮะ ต้องมี wave front ตรงนี้ด้วยเขาเรียกว่าหน้าคลื่นนะฮะ หน้าคลื่น ซึ่งมุมอัลฟาเนี่ยนะครับ ที่ผมจะสื่อในตอนเนี้ย มันคืออย่างฮะ มันคือภาษาอังกฤษนิดนึงนะ ภาษาอังกฤษศัพท์เพิ่มศัพท์นิดนึงนะฮะ อันนี้คือ มุมอย่าง มุมตกกระทบ คือไอ้เส้นตัวเนี้ย มันก็คือตัวนี้แหละครับ มันก็คือnormal line นะฮะ ตัวเดียวกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยอัลฟาตัวเนี้ยก็จะเปรียบประดุจเหมือนอะไรฮะ มุมอะไร มุมตกกระทบ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าผมใส่เข้าไปนี้ ภาษาอังกฤษใช้ว่า angle of incident นะครับ ศัพท์ที่ลงท้ายด้วย ence เนี่ยนะครับ เป็นการบ่งว่าเป็นคำนามทั้งนั้นเลยนะครับ ence เนี่ยบ่งว่าเป็นคำนาม พวกนี้ suffix ครับ ถ้าเป็น prefix คือคำนำหน้าคำ เช่นคำว่า co เช่นคำว่า dis นะครับ เช่นคำว่า im อย่างเงี้ยนะครับนะส่วนมุมตัวนี้เท่าไหร่ครับ ทีนี้เรารู้นี่ว่าเซตา1เท่ากับเซตา2นะครับ ตัวนี้คือตกกระทบ ดังนั้นสะท้อนเนี่ยมุมตัวนี้นะครับ มันก็ต้องทอกัน มันก็ต้องทอกัน สองเนี่ยต้องทอกัน พอมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อน มุมตกกระทบมันเท่ากับมุมสะท้อน แสดงว่ามุมมันต้องทอกัน ถ้าเกิดมุมมันเท่ากันแสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรด้วยฮะ ก็ต้องเป็นอัลฟาด้วย เพราะมันเท่ากัน เพราะมันเท่ากันนะครับ เท่ากัน แล้วทีนี้เนี่ยมุมระหว่างตัวเนี้ยมีค่าเท่าไหร่ นี่แหละคือปัญหา เราก็ต้องรู้นะว่าเส้นปกติเนี่ย คือลักษณะนี้ใช่ไหมคือ180องศา อันนี้ถ้ามันทะลุขึ้นไปลักษณะนี้ แต่ถ้ามันมีการเบนเล็กน้อยเนี่ย คือมุมตัวนี้120องศา พอมัน120องศา ส่วนเนี้ยเป็นมุมเท่าไหร่ครับ เป็นมุม เป็นมุม 60 องศาครับ นะครับ มุม 60 องศา เพราะว่า 120 บวก 60 จะต้องเป็น 180 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ มุม 60 เนี่ย เกิดจากอะไรบวกกันครับ เกิดจากแอลฟาบวกแอลฟา ดังนั้นแอลฟาเดียวเนี่ยนะฮะ ก็ต้องเท่ากับ 30 องศา แม่นบ่ครับ แอลฟาเดียวมันบวก 2 เทีย เฮาหาร 2 ออกไป ถ้าเกิดเฮาหาร 2 มันก็จะได้แอลฟาเท่ากับ 30 องศา แม่นบ่เนี่ย แอลฟาบวกแอลฟาได้ 2 แอลฟา ย้าย 2 ลงไปหาร 2 ตัดกับ 60 ข้างเทิงก็เหลือ 30 แม่นบ่ครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราต้องได้ทางคณิตศาสตร์ พอเราได้แอลฟาเท่ากับ 30 จบแล้วครับ แอลฟาที่เราต้องการตอนนี้คือ 30 องศาเรียบร้อย เราก็เอามาใส่ความรู้ทางคณิตศาสตร์ ก็คืออิหยังครับ คือตัวนี้ ตัวหนังสือผมนี่คือจั่งไก่เคียดิ หม่องนี้นี่คือ B เนาะ หม่องนี้คือ B หม่องนี้ก็คือแอลฟาก็คือ 30 องศา ตัวนี้ก็คือ R เฮาอยากได้มุม R เนี่ย ไม่ว่าผิด เฮาอยากได้ R เนี่ย เฮาก็ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์ เอา ม.3 เลยก็ได้ดอก อัตราส่วนตรีโกณคงสิได้เรียนแล้วนะครับ เฮาก็จะได้ว่าถ้าเกิด B ส่วน R เนี่ยมันคือค่าหยังนะ มันคือไซน์ ไซน์หยังล่ะครับ ไซน์ 30 นะ ไซน์ก็ข้ามฉากนี่ ข้ามฉาก ถ้าชิดฉากมันคือหยังครับ ถ้าชิดฉากมันคือหยัง มันคือคอส ซึ่งเฮาบ่ต้องการอยู่แล้ว มันฮู้แค่สองตัว เฮาก็จะได้ว่า R เดี๋ยวผมใส่ตรงนี้แล้วกันนะฮะ ผมใส่ตรงนี้แล้วกันนะครับ นะ เฮาก็จะได้ว่า R เท่ากับหยังฮะ R เท่ากับ 30 R เท่ากับ B ส่วนไซน์ 30 ซึ่งไซน์ 30 เท่ากับหยังครับ 1 ส่วน 2 เฮาก็จะได้ R เท่ากับ 2B คือการนำ 2 เนี่ย เอาส่วนเนี่ยกลับไปเป็นเศษนะ ตีลังกาขึ้นไป เฮาก็จะได้เท่ากับ 2B นะครับ นี่คือคำตอบครับ คำตอบ ดังนั้นสรุปได้ว่า R เท่ากับ 2B ที่นี่เรียนฟิสิกส์ให้เข้าใจ เฮาต้องรู้จักว่าเรียนไปเพื่อหยัง บ่แม่นว่าจำ จำ จำ แล้วก็จำ มันบ่แม่น เฮาต้องรู้จักความสัมพันธ์ของมัน 2B นี่บ่งบอกว่าหยังครับ บ่งบอกว่าระยะห่างหม่องเนี่ย เป็นแค่ครึ่งหนึ่งของระยะ R นะเพราะว่า R มัน 2B แต่ตัวนี้มัน B เดียว เป็น2เทีย ก็รู้แค่นี้ก็ยังตั้งคำถามในใจได้นะ บ่แม่นว่าสิจำจำจำแล้วก็สอบจำแล้วจำแล้วก็สอบมันก็พอส่ำนั้นแหละครับ นะข้อนี้ก็ต้องตอบ choice ที่หยังครับ choice ที่2นะฮะข้อนี้ก็เป็นข้อสอบเอนทรานซ์ปี37ถ้าบทผมจำบ่ผิดนะ ปี37นะครับ สู้ๆครับ